การประชุมของคณะกรรมการเสริมสร้างความสมานฉันท์ในระบบบริการสาธารณสุขนัดสุดท้ายก็ต้องล่มเป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะหลังจากที่เครือข่ายภาคประชาชนไม่เข้าร่วมประชุมเพราะว่าไม่พอใจที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขหารือกับกลุ่มแพทย์ที่คัดค้านก่อนจะเริ่มการประชุม การประชุมคณะกรรมการเสริมสร้างความสมานฉันท์ในระบบบริการสาธารณสุขนัดสุดท้ายเป็นอันต้องล้มเลิกหลังจากที่เครือข่ายภาคประชาชนแสดงจุดยืนไม่เข้าร่วมประชุมเพราะว่าไม่พอใจที่นายแพทย์ไพจิตรวราชิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนัดหารือนอกรอบกับกลุ่มแพทย์ที่คัดค้านก่อนที่การประชุมจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายโดยไม่ได้แจ้งให้เครือข่ายภาคประชาชนทราบล่วงหน้าว่าจะแยกวงคุยซึ่งนับเป็นการล้มการประชุมครั้งที่ 4 ที่ทั้งสองฝ่ายก็คือกลุ่มแพทย์ที่คัดค้านและเครือข่ายประชาชนไม่สามารถเจรจาหาข้อยุติได้ซึ่งภาคประชาชนเห็นว่าควรให้ร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร
ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเพราะข้อมูลมันไม่มีอะไรใหม่ เข้าไปคุยมันก็คุยเหมือนเดิมมันก็คือเสียเวลากันทุกฝ่ายนะคะเราก็รู้สึกว่าเมื่อเข้ามาไม่มีประโยชน์เนี่ยเราก็คือมาเสนอให้พวกสื่อมวลชนทราบนะให้ประชาชนทราบว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเนี่ยเรามีจุดยืนยังไงนะคะ
ขณะที่เครือข่ายแพทย์ที่คัดค้านยังยืนยันให้ชะลอร่างกฎหมายคุ้มครองผู้เสียหายออกไปก่อนเพื่อทำประชาพิจารณ์รับความเห็นจากทุกฝ่ายพร้อมทั้งขยายมาตรา 41 โดยสาเหตุที่ไม่ประชุมร่วมกับภาคประชาชนเพราะเห็นว่าเป็นตัวแทนของกลุ่ม NGO ซึ่งไม่ใช่ตัวแทนประชาชนที่แท้จริง ด้านนายแพทย์ไพจิตรวราชิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าพยายามประสานกับทุกฝ่ายแล้วแต่ในเมื่อประชุมร่วมกันไม่ได้ก็ต้องให้กฎหมายดำเนินไปตามขั้นตอนส่วนข้อเสนอของทุกฝ่ายจะนำเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสัปดาห์หน้าค่ะ